สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้เพราะความรักล้วนๆหลังจากสามหนุ่มไรอัลซันฟอร์มมีการไลฟ์สดขายบัตรคอนเสิร์ตไปเมื่อเช้าวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาน้องไรอัลมีโพสต์สุดซึ้งใจที่แม่ๆทุ่มเทความรักให้ขนาดนี้มีข้อความว่าวันนี้รับโทรศัพท์ FC ที่โทรมาซื้อบัตรรู้เลยว่าแต่ละท่านรักเรามากขอบคุณที่ทุ่มเทหลายๆอย่างให้พวกเรารักและเคารพตลอดไปครับน้องซันก็มีขอบคุณมาด้วยเช่นกันนะครับว่าขอบคุณครับและขอบคุณที่เมตตาซันฟอร์มด้วยนะครับและทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ออกมาโพสต์แจ้งข่าวดีว่าบัตรหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างรวดเร็วขอบคุณแรงใจจากแฟนๆสำหรับทุกกระแสตอบรับที่มอบให้เป็นอย่างดีแล้วพบกัน 1 มิถุนายนเวลา 13 นาฬิกาที่โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น 7 สยามสแควร์วันติดตามความเคลื่อนไหวที่เพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดแฮชแท็กแลคตาซอยภูมิใจเสนอไรอัลซันฟอร์มคอนเสิร์ตไรอัลซันฟอร์มคอนเสิร์ตไรอัลซันฟอร์มไรอัลกาจบัณฑิตซันวงศธรฟอร์มชนพิพัฒน์มัมจกมกยุ้งข้าวเรคคอร์ดเวิร์กพอยต์แจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กและนี่ก็คือข่าวดีที่เกิดจากลมใต้ปีกและความรักล้วนๆสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตยุ้งข้าวเรคคอร์ดและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ